มันไม่เก็บ
แค่ทำไมแค่ใส่ไฟ
step แรก ลองถอดน็อตใต้ ไอ้วงเดือนตัวเนี้ยคืออะไรก็ไม่รู้ของเครื่องจอห์นฟอร์ดนี่นะ
เบิ่งอยังเฮ็ด เยอะโหตบเจ้ารถเด้
มี marker ไว้ก่อน
น่าจะหนักนะ เปิดไหวไหม
เฮ้ยไม่น่าไหวนะ
ไหวไหมคนเดียวอ่ะ
ไม่ไหวหรอก
คนละทางหนักไป หนักได้นี่นับได้
จุ่มมาเข้ามาเลย
เดี๋ยวก่อนเหลือตัวสองตัวค่อยว่านะอย่าเพิ่งกลัวมันนะ
มันสิรุดอยู่บ่นี่
น็อตตัวเป็น10ตัว
ไม่หนักเลยถ้ามันเป็นแผ่นเดียวไม่หนัก
นะอันตัวท้ายว่าลุกพวกไปพวกเขาเนี่ย
ให้มันหลุดลงมาทั้งยวงก็ยังดีเลยจะได้ไม่ถอดยาก
มันล็อกกันไว้สองแผ่นพอดี
ผมก็ว่าเนี่ยผมจะลองถ่ายไว้ดู เผื่อเอาไปนำเสนอไว้ใน YouTube ถอดหัวจอห์นฟอร์ด
เหลือสองตัวนะ
ฝรั่งเขามาเมียน
เออ
no no
no
อย่าถอดแนวนั้น
ก็ไม่รู้ละกูถอดไปแล้ว
โอเค
เข้าไป
ได้นะ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับครับโอเค
มันหนักไม่เท่าใครครับ อ่างมันจูบครับ
หลุดลงมาแล้ว
ไม่ได้ลงมีข่าวไหม
ค้อนยาง
หยิบค้อนหยิบค้อน
มันต้องเป็นทรงที่มันต้องลงพร้อมกัน
ลงพร้อมกันใช่ไหม
มันงัดอยู่ตอนนี้
เอาเลี้ยงกันยางเลยเลี้ยงกันยาง
เอาตัวงัดมาด้วย ไขควงแบนอะมาด้วย
เอาตัวก่อนเลย เอาไว้พวกแบนงัดก่อน
มีแสงสว่างอยู่ที่ตัวเนี้ยมีรูอยู่
นี่รูใช่ไหม ลองวิเคราะห์ดู หาวิธีถอด ชุดโรตารี่จอย ทั้งชุดตรงนี้นะครับ นำส่งไปเช็คที่ไต้หวัน
แง่ผม
โอเค มันเป็นไง
ไปเบิ้ง
ไปเลยนะ
โอ้มีน็อตเพียบเลย
ไอ้ย่า
ไอ้น็อตมันเป็นน็อตเดิม
มีรูเพียบเลยนี่
อันนี้มันหู้น็อตปะเนี่ย
รูน็อตด้านนอกหมดเลย
โอ้ไม่ขยับ ย่างขยับเลยตัวหนูบ้าง
มีแหวนเป็นไง
ขยับหัวที่ว่าบางกันว่ามันขยับโบไซไปถือ
ไอ้จาน
แล้วมันบีบแตกเลย
ไม่ใช่พี่ดูมันใส่ไม่ได้ทำไมมันจะรูใหญ่เนี่ยมันจะเป็นรูใหญ่หมดเลย
เอาละ
ถอดใส่เนาะ
ก็วิเคราะห์กันต่อ โอเคครับทุกคน ตอนนี้รู้วิธีถอดน็อตในแผงตรงนี้แล้วนะ เข้าใจว่าน่าจะยึดไปถึง housing ตรงนี้ เพราะว่าน็อตที่ถอดออกมาได้มันยาวเฟื้อยเลย
แล้วอ่าแล้ว ไอ้เราสองอ่าแล้ว
อ๋อใช่จริงๆครับ น็อตยาวเฟื้อยมาถึง housing เลย โอเคเบื้องต้นก็คือว่า เราต้องหมุนถาดตัวนี้ ให้มัน ไปตรงระหว่างรูกับหัวน็อตให้ตรงกัน เหมือนที่อโปกำลังไขอยู่ แล้วก็ให้น็อตมันร่วงลง น็อตมันก็จะร่วงหลุดลงมา ประมาณนี้นะ น็อตนี่ น่าจะหลายสิบตัวอยู่
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะใช้แค่
โอเค